สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อ Fin วันนี้จะมานำเสนอวิธีการคูณแบบแลตทิซซึ่งเป็นวิธีการคูณที่ใช้การวาดเส้น แนวตั้ง และแนวนอน หาผลคูณโดยการนับจำนวนจุดตัด วันนี้มาดูการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักกันครับ โจทย์คือ สิบสามคูณยี่สิบสี่ สิบสาม คูณ ยี่สิบสี่ ขีดเส้นในแนวตั้งหลักสิบหนึ่งเส้นครับหนึ่ง หลักหน่วยสามเส้นครับหนึ่ง สอง สาม ขีดเส้นในแนวนอนหลักสิบสองเส้นครับหนึ่ง สอง หลักหน่วยสี่เส้นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งกลุ่มได้สามกลุ่ม กลุ่มหลักร้อย กลุ่มหลักหน่วย กลุ่มหลักสิบ มานับจุดตัดกันครับ กลุ่มหลักร้อยนับจุดตัดได้หนึ่ง สอง สองจุดครับ กลุ่มหลักหน่วยนับจุดตัดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองจุดครับ กลุ่มหลักสิบนับจุดตัดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่บวกหกได้สิบ ได้สิบจุดครับ มาหาผลคูณกันครับ ใส่สองในหลักหน่วย ทดหนึ่งไปหาหลักสิบ สิบบวกตัวทดหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด ใส่หนึ่งในหลักสิบ ทดหนึ่งไปหาหลักร้อย สองบวกตัวทดหนึ่งเท่ากับสาม ใส่สามในหลักร้อย ดังนั้น สิบสามคูณยี่สิบสี่ เท่ากับสามร้อยสิบสองครับ มาสรุปขั้นตอนกันอีกทีนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขีดเส้นในแนวตั้ง และแนวนอน ขั้นที่สอง แบ่งกลุ่ม สงสัยไหมครับว่าจำนวนกลุ่มหาได้จากอะไร จำนวนกลุ่มหาได้จากจำนวนหลักของตัวตั้ง บวกกับจำนวนหลักของตัวคูณ แล้วลบหนึ่ง เช่นโจทย์ข้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบหนึ่ง ได้สาม ดังนั้นโจทย์ข้อนี้จะแบ่งกลุ่มได้สามกลุ่มครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับ ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ